นะครับ ส่งตัวแทนไม่ต้องไปหมดนะครับ ส่งตัวแทนไปช่วยกัน แค่นั้นพอ
เก็บเข้าบ้านพักไป
โยนเข้าไปเลย ผ้าคนที่โอ้
ระวังจะไปโดนไอ้คนที่มันเอาบังเกอร์ทำอยู่นะ
บังเกอร์ไว้นะ
โอ้
แล้วมันก็เปียกอยู่ดี
ผ้าที่ตากรองเท้า ต้องช่วยกันเก็บ
ใช่
ไปนักเรียนเนตรนารีมีไหมเสื้อในกางเกงในไม่มีใครเก็บให้นะลูกต้องเก็บเอง
เขาบอกให้เอา
ใครตากเสื้อในกางเกงในอะไรทั้งหลายที่ตากไว้ต้องไปเก็บเองนะลูก
รองเท้า เขาบอกให้รองเท้าไว้ข้างในเอาไว้ข้างนอก คณะกรรมการตรวจเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวจะได้ไปทำการฝึกซ้อม กินไปเลย อารีดอย
พวกเรามั่นใจนะใครที่ไม่ไปนะมั่นใจว่าทุกอย่างเราเรียบร้อยมีคนเก็บให้หมดมั่นใจนะ